안녕 ไปเกาหลีนะครับก็ขอแวะไปดูแลผิวหน้าหน่อยละกัน ตอนนี้นะครับลงอยู่ที่โรงพยาบาลไอดีประเทศเกาหลีนะครับที่นี่ไม่ได้มีแค่ตกแต่งศัลยกรรมนะ แต่ยังมีแผนกผิวหนังอีกด้วย พอลงปรึกษาหมอเสร็จปุ๊บเขาก็ทายาชาให้เลย แล้วมาเริ่มที่เครื่องแรกเลยนะครับ เครื่องแรกจะเป็นเลเซอร์ไทเทเนียม ช่วยกระชับผิว ตอนทำคือชิลมากไม่เจ็บเลย จะมีแค่ร้อนนิดๆอุ่นหน่อยๆแค่นั้นเอง และเครื่องที่ สอง ที่หลงกำลังจะทำนะครับก็คือเครื่องฉีด skin booster ส่วน skin booster ที่หลงทำนะครับก็จะมีตัวรีจูรันตัวฮิตครับกับ เอ็กซ์ โอ วี skin booster นวัตกรรมใหม่ล่าสุดเลยที่มีอนุภาคเข้มข้นมาก เข้าไปกระตุ้นสเต็มเซลล์และคอลลาเจนใต้ผิวแบบล้ำลึกสุดๆ ตอนทำคุณหมอก็จะค่อยๆจิ้มทีละจึกทีละจึกไปครับถามว่าเจ็บไหมก็
괜찮아. 괜찮아요. <laughs> 괜찮아.
มันก็เจ็บนะ แต่มันเจ็บแบบทนได้อะทนแบบจิกหมอนได้อยู่อะแล้วก็ไปเครื่องต่อไปเลยทุกคน เครื่องต่อไปคือชิลมากมันคือเลเซอร์ลดรอยสิวคือตัวนี้หลงชอบมากมันไม่เจ็บเลยถ้าเทียบกับเครื่องเมื่อกี้ พอทำเสร็จปุ๊บหน้าเหม่อลอยเหม่อลอยสุดๆ พอเราทำเสร็จปุ๊บแล้วก็มามาร์กหน้านอนแบบสบายๆ ที่หลงเลือกที่นี่นะครับเพราะหลงมั่นใจในการดูแลผิวหน้าของที่นี่มาก พอกลับไทยไปออกงานปุ๊บผิวหน้าฉ่ำ glow ช่างแต่งหน้าชมว่าผิวหน้าดีขึ้นด้วย